สำหรับหมายเลขต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรครับขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลข ห้าสิบสอง ครับ
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไกลพื้นทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟงพวงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติทานขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม คงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟงพวงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติทานขุนเขาและลำธาร ตั้งสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม ขอบคุณค่ะ
น้องอะไรคะ
ยะหยาค่ะ
ยะหยายะหยาพี่ครูบิ๋มคิดว่าน่าจะเคยเจอเราครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องเต้นยะหยาถือว่าจัดว่า อยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยทีเดียวนะคะเต้นปุ๊บแทบจะไล่แดนเซอร์ลงจากเวทีเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังเต้นไม่ดีไม่ไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรนะคะยังเต้นกักกักอยู่ อันนั้นพูดถึงเรื่องเต้นแต่วันนี้เราประกวดร้องเพลง
ค่ะ
ยังเพี้ยนอยู่นะคะเต้นมากทำให้หอบมากและทำให้หลังๆแผ่วมากและเริ่มเพี้ยนเพี้ยนมากเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ต้องระวังด้วยนอกนั้นเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความพร้อมที่จะพัฒนาไปสู่ การเป็นศิลปินที่ดีเช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
เอาละครับผมแววมาแล้วนะครับสำหรับหมายเลขห้าสิบสองนะครับเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลย
ค่ะ